สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงแรกค่ะพี่น้องของมือวันที่ 21 นะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่นะคะในหัวนี้ค่ะ มีแนวทางครูจันทรนะคะครูจันทรมาบอกบนล่างยางละคูยางละหางละนะคะพี่น้องคะแล้วก็มีเลขยันสีทิศเลขสีทิศซึ่งเลขสีทิศงวดที่ผ่านมานี่เข่าโตวงกลมหาเก้าเก้าหานะคะแล้วก็ครูจันทรเข่าหาสองพี่น้องคะนี่ได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่ยาเทวดาครูจันทรงวดที่ผ่านมานะคะ เข่าเลขสี่ทิศนี่เข่าหาเก้าตัววงกลมนะคะแล้วก็ครูจันทรนี่เข่าหาสองค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะกับสุดนี้แล้วพี่น้องคะสุดนี้ล่ะสุดยันสี่ทิศเลขสี่ทิศแล้วก็ครูจันทรนี่ล่ะมีมาฝากแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางแรกนี้นะคะของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพอแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
เจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านพจรัตน์แฟนครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่
โอ้แนวทางสิ
มาถามเบิ่งอันยันสี่ทิศกับเลขสี่ทิศไหมค่ะปู่
สิ่งที่ตัวของเขานี่ที่เรียก
เขาอยู่ด้วยค่ะปู่วงกลมพอดีเลยค่ะปู่
โอ้ผมพอดีผู้ได้ซื้อเขาเชื่อแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่เรื่องคุณเจ้าโทรมาหลายสายอยู่
ค่ะ
ถือ ตัวนี้เขาว่าน้องหันบ่เขาว่าเป็นยังดอกครับ ก็เลยดับมังปูนี่สุดยอดเลยมันสุดยอดเลย
เออค่ะ ก็มี FC เพิ่นก็ถามอยู่เด้ว่างวดนี้ดับอีหยังเบิ่งแล้วรวยว่าซั่นของปู่สารคาม ดับ4ก็เลยว่าค่ะปู่
มันดับดีเลยเนาะ
ดับอยู่ตลอดนะคะปู่
ปีนึงนี่บ่ดับอยู่ประมาณสักเทียนึงหรือสองเทียกันนะคันเป็นไปได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ปีนึงดับหมดเลยเด้
ค่ะ
มันออกวันศุกร์ตีนบ่
แม่นค่ะปู่คะ
ออกวันศุกร์ยันสีทิศก่อนเด้อ
ค่ะ
เอาเขียนยันสีทิศไว้บัดก็630
630ค่ะ
แล้วก็ อยู่กลางเก็บ
7ค่ะ
มัน418
418ค่ะ
อยู่ล่างแถวล่าง
ค่ะ
วันนี้สิจับคู่ให้ได้บัด
ค่ะ
<coughs> จับคู่ให้เอา เอาตัวนี้เด้อ
ค่ะ
เอา868
868ค่ะ
สามตัววงกลมเลยนี่868
ค่ะ
อยู่แล้วกันละอยู่ในนี่ละตัว บัดนี้สองตัวบัดนี้
ค่ะ
สองตัวนี้78
78ค่ะ
แล้วก็เอาอีกตัวนึงเอา89
89ค่ะ
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะได้ตัวนี้
ค่ะ
มานี้37
37ค่ะ
มันมี37อยู่นี่เอาสามคู่ตัวนี้ละ
จ้าปู่ค่ะ
วงกลม868
ค่ะ
มานี่วงกลมอีกตัวนึงก็78
78ค่ะ
มันนี่ร่อง
ค่ะ
มันจับหาคู่ที่เด็ดจัดให้นี่
ค่ะปู่
แต่ตั้ง64นี่ก็ให้ไม่ออกคนเทศเอานี่64มันก็ตรงตัวนี้
ค่ะ
แต่มันสิหลายตัวผู้เลยตัดเอาน้อยๆบัดนี้เลข4ที่เดียวกันนี่
ค่ะ
มันออกหามันออกเก้าหาเนาะ
แม่ค่ะมันออก95บนค่ะ
ตั้งหาด้วย5 6 7 8 9 0 1 2เอาบ่เนาะเอาเก้าหา
ค่ะ 95ค่ะ
โอ้หาเก้านี่ละโอ้เดี๋ยวแถวเรื่องหาเก้าแล้วก็แถวล่างนี่60เด้อ
5960ค่ะ
71นี่ตรงกับ59
ค่ะ
82นี่ตรงกับ60
ค่ะ
ขันมา0ตัวเดียวตัวนี้เอา82
82ค่ะ
82กับ59นี่แหละ
ค่ะ
อันยันสีเทียบ
ค่ะ
โตกูจะต้นมาล่ะ
เอาอยู่ดีค่ะปู่
เป็นมาอยู่เมื่อคืน
โอ้ค่ะ
เป็นมาอยู่เพิ่นไป หางุ่มมันมาหอยมาออม
โอ้ค่ะ
ว่าไปวัด <laughs> ไปวัด
<laughs>
เพิ่นว่า พาเพิ่น มางุ่มมาพันเพิ่นมักสันมาแกงมาหอยกับมันยังกระปูแม่ออมใส่กันนะ
เออโอ้เป็นตาแซ่บเด้ค่ะปู่
นั่นล่ะเพิ่นออม เช้าก็มีอยู่สองถ้วยอยู่
อ้อมบักหอยติค่ะปู่
อ้อมหอยกับอีกระปูน่ะบ่หอยมีหน่วยนึงบ่หอย
โอ้
<laughs> บ่หอยอื่นแต่หอยอยากที่ได้บุ
<laughs> อ้อมใส่กันติค่ะปู่
เอาใส่กันมีหน่วยนึงได้จูบเพิ่มจูบหมดเลย
เออ
นี่บ้านนี้
มัน ค่ะ
เราว่าถามว่าตีตัวไหนล่ะ เราตีเอาตัวนี้เด้
ค่ะ
6 5ล่าง
6 5ล่างติครับปู่
เออ6ละว่า6 5ล่างหอย5หอย6ละว่า
ค่ะ
6 5ล่าง ถ้าว่ากลางเทิงเดียว กลางเทิง7 8 9ตัวเก่านั่นละ
789ค่ะ
ตัวเก่าเล่านั่นละ
ค่ะปู่คะ
ปลาตัวปลาสองตัวละแล้วว่า
ค่ะ
ผู้เจริญโตมากก็ว่า82เนี่ยว่าหลวงปู่ได้นะเตียวรถอยู่เนี่ยเราบอกว่า789แล้วว่าเลขพี่เลขรองเลี้ยงกันเลยว่าซั่น
อืมค่ะปู่
แต่ว่า
ค่ะ
บัดนี้เขาเจ้าเอาเดี๋ยวมาเฮ็ดเด้
เอาอันไหนคะ
เอาน้องแมวมันมาหมู่เช้าเด้
ได้ค่ะปู่คะ
มาจากลำป้อมเนี่ย น้องแมวเอาวะ
เอาค่ะ
น้องแมวมีหางเดียวนึงเนี่ย
ค่ะ
ขี้เทียนไม่มีหางเดียวนึง มันได้8 8มันมีเลข8ตัวนึงล่ะ
ค่ะ
นี่มันไม่มีเลข5
ค่ะ
มีเลข5แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็น5ได้บัดนี้
855ติปู่คะ
มันเป็นจังซี่มันจะเป็น2ก็ได้แต่ว่าพวกเราตีเป็น2ก็ได้5กับ2มันเป็นก็ได้ตีพวกเรา8กับ5 5ตอนนั้นส่วนระวังก็เลย จะได้เพิ่น8 5 5
ค่ะปู่
8 5 8ไปนี่ก็มันหามไหมมันมาขามในเลขอ่ะ
858 ติค่ะปู่
มา 8 5 8เป็นจังซี่เนี่ย
ค่ะ
มันมาขาบ
ค่ะ
น้องแมว แมวสามสี
ค่ะ
แมวสามสีเดี๋ยวคนอยู่บ่ไกลดอกอยู่ อำเภอ บรบือนี่ละ
ค่ะปู่
ใกล้กับว่าปีนี่ละ
ค่ะ
เบิ่งคลิปหลวงปู่อยู่บ่เซาเด้ว่าคนให้อยู่คนไหลแซ่อยู่บ่เซาเด้ว่า
ค่ะ
เบิ่งเด้อ เกิดเรื่องมาเฮ็ด คนมาเฮ็ดก็ได้เท่านี้ล่ะตอนเลขนั่งนี้ มันเห็นแต่เลข5กับเลข6แล้วแล่นดิวดีว่า
ค่ะ
เลข5กับเลข6แล่นว่าสองตัว
ค่ะปู่คะ
น้องแมวแมวสามสี
ค่ะ
มันก็โศกมันก็โศกอยู่ มันก็โศกน้ำมันก็ซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำซื้อตัวเอง
ค่ะปู่คะ
ตัดเอาแล้วบุตร3 5 2 5 5 2 5 2 5 เพิ่นบนล่างเพิ่นเนี่ย
ค่ะปู่คะ
เพิ่นตัดเอา มื้อนี้เป็นสีครึมๆมา
คึมๆแล้วครับปู่นี่
ปลาไก่ต้มไปให้หมาทั้งตอนเนี้ย
ค่ะ
ถุงนึงถุงละ140 บาท
มันขึ้นราคาแล้วติครับปู่นี่
มันลดลงมาตะกี้200กว่านี้
โอ้โอ้ก็ลดมาหลายแท้
ลดลงมาหลาย
บ่แม่นเขาตั้งใจให้ปู่ซื้อบ่คะ
นี่มันตั้งใจกันวะ
<laughs>
หนีกันแล้วตั้งใจคนรุ่นสงสาร
ค่ะ
ซื้อเขาพร้อมเนี่ยผมเศร้าซื้อเขา60 บาท เขาไปแล้วเขาไปเขาต้มมา
อืม ค่ะ โลนึงติค่ะปู่
60 บาทเนี่ย
จักโลคะ
มันจะรู้บ่ สามถุงเนี่ยถุงละ20 บาท
เออ
ถุงละโลก็ได้บ่
เข้าไปติค่ะปู่
เขาไปเนี่ยมันเลยเขาไปมันมาแพง
ค่ะ
เนี่ยต้มแล้วนี่ดังไฟฟื้นแล้ว กดเบบเบบดิ
ค่ะ
ใกล้จบแล้วเนาะ
ใกล้จบแล้วครับปู่พอดีเวลาเลยค่ะ
เหนื่อยพ่อน
ค่ะ
แต่พี่ยังบอกว่าไอ้พ่อนมัน ไอ้ทหารรอดนี่นะหลวงปู่ทหารตายหลายอยู่ดิเปลี่ยนใต้บ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้เราทหารเนาะ
ค่ะปู่
จังได้แล้วได้ไปต่อสู้ได้ไปรักษา ดินแดนของประเทศไทย มันก็สู้กันสู้กันมันก็ต้องมีเงาเปลี่ยนไปละอันใดก็ดี
ค่ะปู่
ไอ้ FC นะ FC ทั่วประเทศ สุขภาพแข็งแรงคุณพระธรรมประสงค์และคุณพระพุทธธรรมประสงค์รักษา หลวงปู่ศิลารักษาให้สุขคนหมานวันที่ 2เนาะ
2 มกราค่ะ
มกราปีใหม่แล้วพอดี กินปีใหม่ต่ออีกก็ได้
ค่ะ
แฟนครับทั่วประเทศตั้ง แดนกัมพูชากำลังสู้กันละ ให้ปลอดภัย สุขุสุขคน สุขสุขมันหมาน นี่ก็มีเลข ไอ้ ยันสีทิศ มีเลขสีทิศ มีเลข ครูจันทรกับ น้องแมวนั่นล่ะ
ค่ะปู่
คนไหนผู้แท้ผู้ก็ได้ติดตามไปเบิ่งแล้วด้วยเสียงของด้วย channel นะเพิ่นยังค่อยสิเห็น คลิปนี้ปรากฏขึ้นมา
ค่ะ
<laughs> จ้องน้อยๆจ้อง จะเดินพอดแน่เนาะเห็นบ่
ค่ะ ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะปู่การนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
ครับผมมาไปเดี๋ยว
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ปู่แล้วมีแนวทางเลขยันซีทิศเลขซีทิศครูจันทรแล้วก็น้องแมวมาฝากนะคะ พี่น้องคะเอาเลขยันซีทิศนะคะ ปูจับคู่ให้ค่ะ8 6 8 7 8 8 9 3 7นะคะ ปูแล้วเน้นอยู่ที่8 6 8กับ78นะคะส่วนเลขซีทิศมีหา9 6 0 7 1 8 2เน้นๆก็คือหา9กับ82นะคะหา9กับ82นะคะครูจันทรนะคะมาบอกชุดบน7 8 9ล่าง6ค่ะ น้องแมวค่ะพี่น้องคะน้องแมว 855 858 52แล้วก็ปู่เรานั่งสมาธิได้56เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาบัดนี้พี่น้องแนวทางของปู่ค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาชุดนี้นะคะ ชุดเดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้องคะชุด เลขสี่ทิศเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเลขสี่ทิศเขา59เป็นตัวเน้นนะคะ เป็นตัววงกลมเลยนะคะ แล้วครูจันทรเขามาเป็น52ตรงๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะเด้อสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องแอกสิได้ขอโตลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ ไว้พ้อกันใหม่ไว้ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี